สวัสดี ท่านผู้ชม และแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอ มงคลชีวิตข้อคิดประจำคลิป ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน 5 อ 5 อ ก่อสุขสิ้นทุกภัย คงไม่มีใครปฏิเสธว่าในแต่ละวันที่ผ่านมา ความทุกข์นานาต่างวิ่งเข้าหาเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะมากบ้างน้อยบ้าง ตามเหตุปัจจัย ข้อสำคัญก็คือเมื่อประสบทุกข์ ท่านสอนให้เราคิด นั่นคือคิดหาสาเหตุว่า ทุกข์นั้นนั้นมันมาจากอะไร แล้วดำเนินการแก้ไข โดยการแก้ที่เหตุ เหตุดี ผลดี ท่านจึงย้ำเตือนว่า ถ้าอยากเป็นคนวิเศษต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อาจารย์วศินอินทสะ นักปราชญ์ในพระพุทธศาสนาท่านหนึ่ง กล่าวไว้ว่า ความทุกข์ทำให้คนคิด ความคิดทำให้คนฉลาด ความฉลาดทำให้คนมีความสุข ความสุขทำให้คนเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินทำให้คนประมาท ความประมาททำให้คนผิด ความผิดทำให้คนเป็นทุกข์ ความทุกข์ทำให้คนคิด เวียนกันไปเช่นนี้ เช่นนี้ ท่านผู้ชมครับ ความคิดทำให้คนฉลาด และความฉลาดทำให้คนมีความสุข เหตุนี้ 5 ออ่างหรือว่า 5 อ จึงสามารถก่อสุขและสิ้นทุกข์ภัยจริงๆ ออันที่หนึ่งนั่นคืออ่อนน้อม คนเราต้องแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนเคารพซึ่งกันและกัน โดยการน้อมกายลงไหว้โค้งคำนับ ให้และรับความเคารพอย่างนอบน้อม ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือความงามที่ทรงคุณค่าอย่างไทย จำได้ไหม พระสกนิกรชาวไทยได้เห็นภาพแห่งความงดงามประทับใจที่สุด และทรงคุณค่าที่สุดเหนือคำบรรยาย ภาพนั้นก็คือเมื่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จกลับจากต่างประเทศ วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 พระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อถวายการต้อนรับสมเด็จย่า ขณะที่สมเด็จย่าเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่งถึงลาดพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าไปทรุดพระวรกายลงแทบเบื้องพระบาทของเสด็จแม่ ทรงกราบลงที่พระบาททั้งสองของเสด็จแม่ สมเด็จย่าทรงก้มพระวรกายลงแล้ว ทรงประคองพระราชโอรสด้วยสองพระหัตถ์ให้ทรงยืนขึ้นแล้วทรงสวมกอด ทรงจุมพิตที่พระปางทั้งสองของพระราชโอรส ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ภาพนี้เป็นภาพที่พระสกนิกรชาวไทยต่างซาบซึ้งใจเป็นที่สุด และนี่แหละคือที่สุดแห่งความอ่อนน้อมของพระเจ้าแผ่นดิน และอีกหลายภาพที่ทรงพระราชทานมุทุธรรม คือความอ่อนน้อมแก่พระสกนิกรของพระองค์ สมควรที่เราชาวไทยจักน้อมนำพระราชจริยวัตรใส่เกล้า เพื่อเป็นสรรพสิริสวัสดิ์ขจัดทุกภัยโดยทั่วกัน นี่คือ 5 อ ข้อที่ 1 อ่อนน้อม 5 อ ข้อที่ 2 อ่อนโยน เราต้องให้ความอ่อนโยนนุ่มนวลซึ่งกันและกัน ด้วยการพูดดีต่อกันทำดีต่อกัน และคิดดีต่อกัน การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เป็นสะพานสร้างไมตรีให้มีต่อกัน การอยู่ร่วมกันต้องมีคำขอโทษ เสียใจ ขอบคุณ ยินดี ด้วยน้ำใจไมตรีที่แท้จริง ไมตรีเมตตาเป็นที่มาแห่งความอ่อนโยน ออันที่สามก็คืออาทร เราต้องให้ความห่วงใยแก่กัน โดยการช่วยเหลือจุนเจือผ่อนคลายความทุกข์ให้กัน ด้วยใจที่เมตตากรุณาและกตัญญู ความเอื้ออาทรเป็นความดีอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถสร้างสรรค์จรรโลงโลกสังคมได้ทุกระดับ อย่าลืมว่าไม่มีความดีใดไม่มีค่า แม้เพียงเสี้ยวดอกหญ้าหรือเศษฝุ่น ทุกความดีโอบเอื้อเกื้อการุณ ช่วยค้ำจุนสังคมไทยให้ร่มเย็น นี่คืออาทร ออันที่สี่ อดทน ต้องให้ความเข้มแข็งแก่กันและกัน โดยการสู้กับงานหนัก ความทุกข์ยากนานากิริยาวาจาที่ดูถูกเหยียดหยาม เราต้องสู้และอยู่ด้วยใจที่หนักแน่นมั่นคง จงอดทนยิ้มรับกับทุกสิ่ง ทั้งความจริงความเท็จอย่าเข็ดหนา อะไรเกิดก็ต้องเกิดเปิดอุรา เป็นบทเรียนศึกษาทุกท่าที ออันที่ห้าก็คือ ออภัย การอภัยให้ความไม่ถือโทษแก่กัน โดยระงับความโกรธ ตัดความอาฆาตพยาบาทให้ขาดออกไป ด้วยใจที่สงบและเยือกเย็น เพราะฉะนั้นจงอภัยให้กันเถิด ทั้งนี้เพราะถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง หาสามัคคียากลำบากจัง ความเพ้อพลั่งมีทั่วทุกตัวคน ท่านผู้ชมครับ บัดนี้เราชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน โปรดให้ความอ่อนน้อม อ่อนโยน อาทร อดทนและอภัย ให้แก่กันและกันเถิด เพื่อชีวิตจะได้มีความสุขสิ้นทุกข์ภัยโดยทั่วกัน แล้วเรามาคิดแล้วทำให้จิตใจเราสูง สี่คิดทำให้จิตใจเราสูง มนุษย์เรามีสมองไว้ให้คิด เมื่อมนุษย์คิดดีหรือคิดถูก การกระทำและคำพูดก็จะไม่ผิด ถ้ามนุษย์คนใดไม่คิดหรือสิ้นคิดชีวิตก็จะมีแต่ความบกพร่อง ผิดพลาดอยู่ร่ำไป ท่านผู้รู้จึงสอนว่า รู้แล้วคิดพิชิตศัตรู รู้แล้วปฏิบัติขจัดศัตรู รู้แล้วยิ่งจะยิ่งด้วยศัตรู รู้แล้วเฉย จะละเลยศัตรู มนุษย์ผู้สูงส่งจึงสมบูรณ์ด้วยความคิด4อย่างดังต่อไปนี้ ประการที่1คิดรอบคอบ คิดรอบคอบคือคิดทั่วคิดถ้วนที รวมทั้งคิดเชื่อมโยงระหว่างถูกผิด ดีชั่ว ได้เสียคุณโทษ ประโยชน์ของการคิดรอบคอบก็คือทำให้ไม่เผลอเรอ หรือผิดพลาดโดยง่าย เข้าหลักความไม่ประมาทนั่นเอง นี่คือสี่คิดทำให้จิตใจสูงข้อที่1สี่คิดข้อที่2ก็คือคิดถูกต้อง เมื่อคิดรอบคอบแล้วเราต้องคิดถูกต้อง ต้องอาศัยขั้นตอนกลั่นกรองให้ดี เพราะปัจจุบันนี้เราทุกคนประสบกับข้อมูลข่าวสารข้อความรู้ความคิดความเห็นกันมากมายทั้งจากสื่อสารมวลชนประเภทต่างๆ จากการอ่านจากการพบปะพูดคุยกัน การที่จะได้มาซึ่งความคิดถูกต้องนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของ ตรองให้ได้ว่าอันใดเป็นจริงอันใดเป็นเท็จ นี่สำคัญท่านผู้ชม ตรองให้ได้ว่าอันใดเป็นจริงอันใดเป็นเท็จ เมื่อได้ข้อความเป็นจริงแล้วจึงแยกต่อว่าอันใดสำคัญอันใดไม่สำคัญ ส่วนที่สำคัญนั้นเอามาแยกว่าอันใดเกี่ยวข้องอันใดไม่เกี่ยวข้อง ดังนั้นความคิดถูกต้อง จึงหมายถึงความคิดที่เป็นจริงสำคัญ และเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังใคร่ครวญอยู่หรือกระทำอยู่ ยิ่งความคิดถูกต้องมากเท่าไหร่ ความผิดพลาดก็น้อยเท่านั้น นี่คือสี่คิดทำให้จิตใจสูงอันที่สองคิดถูกต้อง สี่คิดทำให้จิตใจสูงอันที่สามก็คือ เมื่อคิดถูกต้องแล้วเราต้องคิดเที่ยงธรรม คือความคิดที่เป็นอิสระเป็นกลางไม่ลำเอียงมีมาตรฐานเดียว ไม่ว่าผู้คิดจะได้หรือเสียประโยชน์ ก็มิได้นำความมาคำนึงถึงด้วย ความคิดเที่ยงธรรมนี้เป็นคุณสมบัติจำเป็นยิ่งสำหรับทุกคน ที่ต้องการจะเห็นสังคมเที่ยงธรรมสังคมโปร่งใสและสังคมเสมอภาค สี่คิดอันที่สี่อันสุดท้ายก็คือ เมื่อคิดเที่ยงธรรมแล้ว เราก็มาคิด นั่นคือคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คือคิดใหม่เป็นเหตุเป็นผล มีระบบและเป้าหมายในทางสร้างสรรค์ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ เพราะฉะนั้น คิดรอบคอบ คิดถูกต้องคิดเที่ยงธรรมและคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทั้งสี่คิดนี้ นับเป็นทักษะวิธีคิดเป็นส่วนที่เรียกว่าคิดเป็น รวมกับ ความคิดที่มีคุณธรรมและศีลธรรมกำกับที่เรียกว่าคิดดี สมควรอย่างยิ่งที่จะนำไปฝึกฝนกับเด็กกับเยาวชนกับผู้ใหญ่ ทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารที่เป็นพระ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักการบ้านการเมือง และก็ ทุกท่าน จำเป็นต้องคิดเป็นและคิดดี เขาบอกว่า พระครู ที่คิดเป็น และคิดดี จึงมีลักษณะดังต่อไปนี้ จริงใจต่อทุกคนดำรงตนน่าศรัทธา รู้ปัญหานักเรียน ลูกศิษย์มีความเพียรสม่ำเสมอ ไม่เผลอใจใฝ่ต่ำ ไม่เหยียบย่ำคนอื่นไม่ฝ่าฝืนกฎสังคมไม่สะสมพยาบาท ไม่ขาดเมตตา นี่แหละพระและครูดี ศาสนชนดีย่อมเป็นสีแก่มวลแก่ศิษย์ จำเริญวิทย์วาสนาชูลาสี แม้ศิษย์ดี มีใจ ใฝ่ไมตรี ย่อมเป็นสีแก่พระครู ทุกผู้คน สุดท้ายก็คือ รู้ผิด คนให้อภัย ท่านองคริมานกับใจโลกยังยกย่องบูชา ผู้ใดเป็นพาลและรู้ว่าเป็นพาลผู้นั้นอาจเป็นบัณฑิตได้ ส่วนผู้ใดเป็นพาลแต่สำคัญว่าเป็นบัณฑิตผู้นั้นจัดว่าเป็นพาลแท้ๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ รู้ผิดคนให้อภัยองคุริมานกลับใจลูกยกย่องบูชา พุทธภาษิตนี้ทำให้เราได้ข้อคิดว่าตามธรรมดาของสามัญชนเราเราท่านท่าน นี้ อาจจะทำความผิดได้ด้วยกันทุกคน แต่ผลของการกระทำความผิดนั้นแตกต่างกันไป คือบางคนทำผิดแล้วยังไม่รู้สึกตัวว่าผิด แต่กลับสำคัญตนว่าทำดีแล้วถูกแล้ว ใครจะแนะนำตักเตือนอย่างไรก็ไม่ฟัง คนอย่างนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นพาลอยู่ล่ำไป ไม่มีโอกาสจะกลับตัวเป็นคนดีได้ ส่วนผู้ใดทำผิดแล้วยอมรับผิดนั้นและตั้งใจกลับเนื้อกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดี คนเช่นนี้ย่อมมีโอกาสกลับตัวเป็นคนดีได้ พระพุทธศาสนาสอนไม่ให้ซ้ำเติมคนทำผิดหรือคนผิด แต่ได้ให้โอกาสและกำลังใจแก่บุคคลที่ผิดพลาด ให้รู้จักปรับปรุงตนให้ดีขึ้น ด้วยวิธีดิ้นให้หลุด หยุดให้เป็นเห็นให้ดีหนีให้พ้น พระเถระบางองค์ในครั้งพระพุทธกาลเช่นพระองคุริมาน ก็เคยเป็นโจร ใจคอโหดร้ายอำมหิตมาก่อน แต่ภายหลังได้ฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ ก็กลับตัวเลิกละความชั่วได้อย่างเด็ดขาด กลายเป็นคนดีที่โลกบูชาและยกย่องให้ในความสำคัญ ในเรื่องของความสำนึกผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นชีวิตเรายังไม่สายเกินไปหรอก ที่จะแก้ไขปรับปรุงชีวิตให้มันดีขึ้น ให้ก้าวหน้าขึ้นและให้เจริญขึ้น ชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด จงภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ โปรดตองดูเถิด ต้นไม้ ให้ร่มเย็น ต้นไม้ให้ร่มรื่น แก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกล่อมโลกหล้า ดอกไม้หอมให้ชื่นบานผ่านสายตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ ทำความดีอะไรให้โลกเห็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเอ่ย